นิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วน และนิทานที่แม่เกดจะมาเล่าให้เด็กๆทุกคนฟังในวันนี้ก็คือเรื่องความลับของปุยหิมะ ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ในวันหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นกว่าทุกวัน น้องเหมยนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นและทุกอย่างดูเงียบเหงาไปหมด วันนี้คงออกไปเล่นไม่ได้แน่ๆเลย เธอคิดและถอนหายใจเบาๆ พลางเอาแก้มแนบกับกระจกที่เย็นเฉียบ ทำไมวันนี้ฝนไม่ตกนะ ทั้งๆที่มีเมฆเยอะแยะเลย น้องเหมยบ่นพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นก็มีเสียงทุ้มๆอบอุ่นดังมาจากนอกหน้าต่าง โฮ่โฮ่ นั่นก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะสิ เมื่อน้องเหมยมองขึ้นไปก็เห็นก้อนเมฆสีขาวก้อนใหญ่เบ้อเริ่ม มีหน้าตาใจดีของคุณปู่กำลังยิ้มให้อยู่ ฉันชื่อคุณปู่เมฆนะ คุณปู่เมฆแนะนำตัว ส่วนเหตุผลที่ฝนไม่ตก ก็เพราะว่าลูกๆของปู่หรือก็คือเหล่าหยดน้ำตัวจิ๋ว เขากำลังเตรียมตัวแปลงร่างกันอยู่นะ ปกติแล้วเมื่อเหล่าหยดน้ำมารวมตัวกันมากๆ บนท้องฟ้าพวกเขาก็จะจับมือกันแล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้นจนกลายเป็นเม็ดฝนตกลงไป คุณปู่เมฆเล่าให้ฟัง แต่ในวันที่อากาศหนาวเย็นแบบนี้จะมีเพื่อนของปู่มาเยี่ยม ทันใดนั้นเองก็มีลมเย็นเฉียบพัดผ่านมา นั่นไงมีลมหนาวพัดมาแล้ว คุณปู่เมฆพูด พี่ลมหนาวจะมาพร้อมกับลมหายใจที่เย็นเยือกที่สุดเลยล่ะ เมื่อลมหายใจเย็นๆของพี่ลมหนาวสัมผัสกับเหล่าหยดน้ำตัวจิ๋ว พวกเขาก็จะพากันกอดกันกลม หนาวสั่นด้วยความมหัศจรรย์ ความเย็นนั้นก็จะเสกหยดน้ำธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งใสๆที่มีลวดลายสวยงาม ดูสิ คุณปู่เมฆพูดอย่างตื่นเต้น ลูกๆของปู่กลายเป็นปุยหิมะที่แสนสวยงามแล้ว พวกเขาแต่ละคนมีลวดลายไม่ซ้ำกันเลยนะ เกล็ดหิมะเล็กๆเริ่มจับกลุ่มกันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนคุณปู่เมฆอุ้มไว้ต่อไปไม่ไหว เอาละนะ ได้เวลาไปโปรยปรายความสวยงามให้กับโลกใบนี้แล้ว สิ้นเสียงของคุณปู่เมฆ ปุยหิมะสีขาวนุ่มฟูก็เริ่มร่วงหล่นลงมาจากบนท้องฟ้าอย่างช้าๆ เกล็ดหิมะเกล็ดแรกแปะลงบนกระจกหน้าต่างตรงที่หน้าของน้องเหมยพอดีเลย ไม่นานทุกอย่างก็กลายเป็นสีขาวโพลนไปหมด ว้าว สวยจังเลย น้องเหมยร้องอย่างดีใจ ที่แท้หิมะก็คือหยดน้ำที่แปลงร่างนี่เอง เธอรีบใส่เสื้อกันหนาวแล้ววิ่งออกไปข้างนอกบ้าน น้องเหมยหัวเราะคิกคัก พลางปั้นหิมะเป็นก้อนกลมๆ ขอบคุณนะคะคุณปู่เมฆ ขอบคุณนะพี่ลมหนาว เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นคุณปู่เมฆกำลังยิ้มกว้างให้ ก่อนจะค่อยๆลอยไป ทั้งโลกเป็นสีขาวสะอาดและสวยงามด้วยของขวัญจากบนท้องฟ้า ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิทานเด็กฝันหวานบ้านผมอ้วนด้วยนะคะ